โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับนี่ครับผมนะครับ 2KF นะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับผมยังไม่มีเวลาได้ตัดต่อเลยครับผม คือมันอันนี้คือชื่อเว็บนะครับผมจะมาสอนโหลดไอ้ผมจะมาสอนเขาเรียกว่าไม่ใช่สอนโหลดสิ สอนการเข้าในแอปตัวนี้นะครับ ลิงก์โหลดแอปตัวนี้อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับเราสามารถแบบเหมือนใส่ IP ได้เหมือนแอป SAMP ที่มันเป็นของรัสเซียนะครับแต่มันตัวนั้นมันไม่มีภาษาไทยแต่ตัวนี้มันเป็นแอปพลิเคชันของบนเว็บที่เช่า APK ได้ แล้วเว็บตัวนั้นมันเป็นของคนไทย ซึ่งแอปนี้ก็จะมันจะเป็นภาษาไทยนะครับโอเค มันน่าจะไม่มีของมันน่าจะไม่มีภาษาอังกฤษผมไม่แน่ใจ ให้เราเข้ามาอันดับแรกกดตั้งค่าแล้วเราก็กดตรงนี้ กดตรงมันจะขึ้นว่าดาวน์โหลด ไฟล์เกมให้เรากดดาวน์โหลดแล้วเราก็รอจนกว่าหลอดมันจะเต็มนะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บเราก็กดไปตรงนี้ครับ เพื่อเปลี่ยนชื่อตัวละครเราได้เลย แล้วก็กดไปตรงรายชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าเราอยากจะเล่นเซิร์ฟที่เราอยากเล่นกดบวกตรงนี้ แล้วเราก็ใส่โค้ดแบบพวกนี้ไปเลยครับแต่ว่า โค้ดของพวกนี้ไปเลยครับไปขอจากแอดมินที่เพจได้เลยครับของแต่ละเซิร์ฟอันนี้เป็นของ Killer นะครับ โอเค ก็ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับก็คือถ้าใครแบบไม่รู้ไม่อยากไปขอก็กดตรงโซนสาธารณะตรงนี้ได้เลยครับมันจะมี เยอะแยะเลยวอลโรเพก็มีคาเรียก็มีเนี่ย ไหนวะเนี่ยบ็อกซิ่งก็มี คาเรียก็มีนะครับ ก็วอลโรเพก็มีไอรอนแมสซิ่งก็มีนะครับ นี่มอร์แกนซิตี้ก็มีเยอะเลยนิวติงเชียเลยนะอันนี้ก็มีนะครับ ก็คือมีเยอะเลยนะครับทุกคน แต่ว่า ผมอาจจะบางเซิร์ฟผมอาจจะไม่รู้จักไงโอเค ก็ถ้าเราอยาก จะเล่นใช่ไหมเราก็กดมาตรง อันนี้นะครับ ก็ให้เราอยากจะเล่นเซิร์ฟไหนเราก็กดไปตรง เซิร์ฟนั้นเลยนะครับสมมติเราจะได้คิวไอ้คาเรียแล้วก็กดตรงคาเรียไปแล้วก็กดเชื่อมต่อโอเคเดี๋ยวผมจะทดลองใน Killer แล้วกันกดตรงนี้ คือของผมอาจจะชื่อบั๊กนะครับมันไม่รู้เป็นไรกดเชื่อมต่อ นี่เป็นของ Killer นะครับ เชื่อมต่อแล้วก็รอสักครู่นะครับ มันจะเข้าเกมให้ นะครับผม ตัวนี้เห็นเขาบอกว่ามันก็ลง mod ปกตินะครับ แต่บางคนมันบอกว่าลงได้แค่ mod ภาพสวย mod อย่างอื่นลงไม่ได้มันจะหลุดหรืออะไรผมไม่แน่ใจ ผมไม่เคยลงผมก็จะไม่ใช้แล้วด้วย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอเคตอนนี้ให้เราใส่รหัสนะครับเดี๋ยวขอใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคทุกคนเราก็เข้า GTA Killer เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ถ้าใครอยากจะแบบ เขาเรียกว่าไงอะเนี่ยก็เปิดอันนี้ได้ปกติเลย อันนี้มันเป็นบั๊กของผม มันเป็นบั๊กของผมนะครับ มันก็เป็นเกือบทุก APK ยกเว้น APK 11อะเออ ก็ออกเข้าใหม่ครับ มันก็จะหาย โอเค ประมาณนี้ครับผมก็รองรับ mod เอาไม่ใช่ดิรองรับระบบเกือบทุกระบบ มันก็เหมือนกับ GTA APK ธรรมดาครับผม โอเคทุกคนก็ไปแล้วทุกคน ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปละเจอกันบ๊ายบายชุกคูไปละ